Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงเวลาดีๆ ช่วงนี้นะผมก็ยังมีแพ็คอีกมากมายเลยนะ ให้เราต้องไล่ตีนะผมแล้วก็กิจกรรมมากมายของเกมนี้นะครับผมก็อ่ะผมไปรับอันนี้ก่อนดีฝ่านะสำหรับเจ้าสเตโกซอรัส Gen 2นะผมถึงแล้วนะผม <laughs> ก็ได้รับไปอีกหนึ่งใบนะผมแล้วก็พร้อมที่จะระเบิดศึก ของแอร์สเตโกซอรัส Gen 2นะผมอย่าลืมนะผมสำหรับลีกหน้านะ ก็เป็นเจ้าตัวตึงของสายเนื้อขวัญใจมหาชนนะผมกิฟโตแนกว้าวก็เป็นม่วงทองแสนวิบวับสะดุดตา ผมคิดว่าลีกหน้านี่จะต้องเดือดอย่างแน่นอนนะตั้งแต่ผมเล่นมาตัวนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะผม <laughs> อัตรา drop แบงค์ 1,000 1,000 1,000นะผมสุดจัดจริงๆ <laughs> น่าจะเรียกถูกแล้วแหละนะสำหรับทุกคนถ้าเกิดผมเรียกผิดก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมตอนนี้ก็เหลือแพ็คให้เราฟาร์มอีกหลายแพ็คเลยนะผมพูดจากใจเลยนะผมอยากเล่นอันเนี้ย New Challenge นะผมซึ่งผมรอฟักตัวอยู่นะผมก็เหลืออีก3วันกับ9ชั่วโมงนะแต่ว่าวันนี้คงไม่มีเวลาว่างที่จะพอตีแล้วถ้าเกิดมีเวลาว่างพอตีเดี๋ยวผมจะซื้อมันออกมาเลยนะ674นะผมก็อีกแพ็คหนึ่งที่ผมอยากเล่นมากๆเลยนั่นก็คือ มี2แพ็คนี้ใช่ไหมแต่ผมเรียกว่าสารภาพจากใจเลยผมอยากเล่น Hybrid Showdown <laughs> แต่แพ็คนี้ก็เป็นแพ็คที่กระแสเรียกร้องจัดๆเลยนะสำหรับในช่องของผมนะผมนั่นก็คือ แพ็ครถทัวร์กินเนื้อทัวร์นะผมแต่ว่าผมจะขอขัดใจแฟนๆหน่อยก็แล้วกันผมอยากเล่น Hybrid Showdown อะทุกคน <laughs> ไม่ได้ว่ะต้องลุยซะหน่อยโอเค ก็สนองความอยากกระหายของตัวเราเองก่อนดีฝ่านะผม <laughs> อ่ะ INDOMINUS REX นะผมแล้วก็ เราต้องมีน้ำสักตัววะนะทุกคนน้ำมันสี่ยกใช่ไหมสี่ยกเอาบิดแดงสังหารนะผมแล้วก็พอมีดิดแดงสังหารเสร็จแล้วเราก็ต้องมี ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมว่ามันต้องเปลี่ยนน้ำมาวะเมื่อมันเปลี่ยนน้ำมาเราต้องมีนุกว่ะมีสี่ยกนะป๊อปคิดดีๆนะอันนี้ตัวหนึ่งนะผมแล้วก็หนึ่ง ให้ผมคำนวณนกก่อน <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็น่าจะเป็น น้ำนะผมเอาน้ำจัดการให้หมดโอเคไปน่าจะพร้อมแล้วผมลุยกันดีฝ่า8 ล้านเลยเหรอ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ ก็มีคนไปโวยวาย GM นะผมว่าเงินมีเยอะเหมือนไม่มีประโยชน์นะผมเพราะว่าแต่ละแพ็คก็แสนจะถูกเหลือเกินนะผมดังนั้นเขาก็เลยจัดตึงให้เลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าเสียวสันหลังกันเลยไหมแพ็คละ8 ล้าน10 ล้านเนี่ยไม่เปลี่ยนตัวด้วยอ่ะ โอ้โหใจมันได้อย่างนี้ก็ได้เลยเอาเด้อมา <laughs> อาบาโตจังแกไม่ใช่พระเอกในเรื่องนี้นะฉันจะบอกให้ แกเผลอทำอะไรกึกกักแล้วก็จะสังหารแกอยู่นี่แหละอาบาโตมา <laughs> ชิปแล้วพูดเลยเรือและเรือออกไม่โจมตีโอเค นี่แหละการที่แกประมาทเนี่ยจะทำให้แกจะต้องจ่ายจะบอกให้ชิบหายมันมี5และประมาท <laughs> มันไม่ประมาทเลยแม้แต่นิดเดียวเราสิ <laughs> ตายแน่นอนโจมตี5โอเค กัดก็ให้ ไปนรกแล้วซะนะ <laughs> เรียกว่าไปนรกสวรรค์ซะแล้วโอเค ก็ได้เดเดี๋ยวฉันจะจัดให้แกเอง แกคิดว่าแกแน่จริงแล้วก็เป็นตัวสิครับจะอยู่ได้ไงอ่ะโอเค <laughs> โจมตี2ก็พอ1 2นะผมแล้วก็เราต้องป้องกันว่ะมี1,100 1 2 3นะผมแล้วก็เหลือ2โอเค <laughs> ขยี้มันนี่นะบังอาจนักต้องให้เชิญต้องใช้บิดแดงสังหารจนได้ในที่สุด <laughs> ดิบโลสุแคทนะผมมา เจอกัน ลูกออสจะแกจะมาสู้จระเข้อย่างฉันได้ยังไง แกเอาความคิดอะไรมาคิด พูดเลย1,000เลยเหรอถ้าเราเก็บ stack เอาไว้เก็บ stack ไว้ดีแฟนนะผมแล้วก็ป้องกัน2โอเค <laughs> ใช้แผนซิกาแนล ดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่มันเก็บ stack ด้วยอะทุกคนบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวบอทอันนี้โอ้ยแต่ตีสุดอย่างเงี้ยสวย บิดแดงไปแล้วนะผม <laughs> ฟาร์มเสี่ยวก็มีเหมือนกัน มาเลือดน้อยจะจัดเลยสำหรับเพโรแดกทิรัสนะผมแต่ก็พอสู้ได้อยู่โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ป้องกัน1 2 3นะผมแล้วก็มาวัดใจกันมาดูสิ ว่าระหว่างสายเนื้อกับสายนุก ใครจะกล้าแกร่งกัน <laughs> เชื่อเลยว่ามันแกร่งฝ่าแต่ด้วยเทคนิคของเราแล้วก็มี stack ที่เป็นต่ออยู่เราต้องกล้าแกร่งฝ่าอย่างแน่นอนนะผม <laughs> กล้ามาท้าทาย legend ระดับ3อย่างฉัน สมควรจะต้องไปเฝ้ารากกล้วยที่อยู่ข้างหลังซะแล้วนี่แน่ไปซะ <laughs> ชนะแล้วนะผมยกแรกโอ้โหเรียกว่า เหนื่อยแหละเหนื่อย <laughs> อ่ะรู้ไหมว่าทำไมอุ้ย200เลยเหรอ รู้ไหมว่าทำไมถึงไม่มีใครทำตีแพ็คนี้กันนะผมจะบอกความลับให้ฟังก็แล้วกัน <laughs> เชื่อไหมว่าทำไมถึงไม่มีใครทำออกมาให้ดูนะผมนอกจากผมคนนี้ <laughs> ผมจะเฉลยให้ฟังก็แล้วกันเพราะว่าการที่เราจะซื้อ INDOMINUS REX ออกมานี่มันแพงยังไงล่ะทุกคน110 110 <laughs> เลยมีกูเท่านั้นที่จะซื้อออกมา <laughs> แล้วก็เรามี คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ยโดนโจมตีเน่าแน่เลย เราต้องมีนกก่อนตัวหนึ่ง ต้องมีนกไหมต้องมีนกที่มีเลือดด้วย นึกขึ้นได้โอเคมีนกที่มีเลือดเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนตัวมาเราก็จะใช้ แต่เราต้องใช้ INDOMINUS REX นะอินโดออกมา <laughs> ได้แล้วได้เวลาโอเคพอ INDOMINUS REX เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะเหลือน้ำ เราต้องมีนุกเคลียร์วะ เหลือน้ำกับเนื้อวะ นุกอยู่ไหน <laughs> นุกอยู่ไหนเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้เอา damage เยอะหน่อยนะผมยอมลดเลือดลงไปนิดนึง damage <laughs> ก็ยังน้อยกว่าตัวนั้นแต่ก็ยังโอเคอยู่ ไม่มั่นใจตัวเองว่าจะชนะได้หรือเปล่าเลย โอ้ยต้องใช้เลเวล20เหรอ ตายแล้ว แล้วต่อไปจะให้ใช้30หรือ40หรือเปล่าวะ <laughs> แม่งเหมือนแกล้งกูเลย30กูไม่มีซะด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไร ตีค้างไว้ก็ไม่กลัวนะผม ตัวนี้ โอ้โหต้องใช้ละต้องใช้แล้ววะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้โอเคผมว่าก็น่าจะสวยโลนแล้วมาลุยกันดีฝ่ายนะผม มันให้เราใช้20ตาหน้าต้องให้ใช้เลเวล30แน่ๆอย่างนี้นี่เองถึงไม่มีคนทำ <laughs> แต่ไม่กลัวอยู่แล้วมาเลย เดี๋ยวฉันจะซื้อ INDOMINUS REX ออกมาฟักให้หมดเลยดีไหม700ใช่ไหม1,600ไม่กลัวเอาได้เปลี่ยนมาก็ไม่กลัวอยู่แล้วไม่ถึง 2,900 แน่ๆมาเลย มาโจมกัน โอ้ย 2,400 เลย <laughs> โหดไปไหนเนี่ยซิลโมแลก ป้องกัน 1-2 นี่ครับเหลือ1โอเคเอ้ยมา <laughs> วัดใจกันฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะทำยังไงซิลโมแลกโอเคชิปและชิปเรือแล้ว เก็บไว้4ดีครับมาเพราะเราแน่มั่นใจใน INDOMINUS REX ของเรานะผมว่าต้องล้มได้อย่างแน่นอน <laughs> มาเลยซิโมแลก โจมตี3เหลือ1อีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เรียบร้อยลงไปนอนกองที่ผมจำไว้มันเหลือ1นะผมมันเหลือ1หรือเปล่าว่าตะกี้เห็นแวบๆ <laughs> ไม่กลัวไม่กลัวโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยโอเค เอ้ยสงสัยมันไม่เหลือ1ว่ะแต่ก็ช่างเหอะเอาเด้มา เหลือ1ไหมโอ้โห 2,300 เลยจะเยอะไปไหนเนี่ย damage ไม่เหลือ1จริงๆด้วย <laughs> แสดงว่าเราพลาดเองโจมตี4นะผมโอเค ลงไปนอนกอง ตาหน้ามันจะใช้ INDOMINUS REX 30หรือเปล่ามีสิทธิ์นะผม แต่ไม่กลัวอยู่แล้วเรามี stack 8นะผมโจมตี1โจมตี2ผมพูดถึงเกมก่อนนะ <laughs> ป้องกัน1 2ก็น่าจะอยู่แล้วนะผมเก็บไม่ตายซะหน่อยไม่ได้ความโกรธแค้นมันมีนี่นะเรียบร้อยนะผม มาเหลือแกแล้วสินะ คาราโตซอรัส โอ้หัวโตแล้วเกินตัวก็โตด้วยไม่ใช่หัวโตอย่างเดียว <laughs> ชิปแล้วชิปแล้วตายแน่เราเอ้ยโจมตีเอ้ยสบายเบื่อมึงตายทีนี้เจ้าคาราโตให้มันรู้จักว่านุกเรานี่มันแข็งมากพูดเลยแข็งที่สุดในปัตตภีนี้ตายซะเถอะไม่แน่บิดแดงสังหารไม่ใช่บิดแดงตัวสีแดงเฉยๆ <laughs> ชนะแล้วนะผม เดี๋ยวจำสุดๆแทรน อ่ะก็ชนะไปได้ด้วยดีนะผมได้200อีกแล้ว ใช้30จริงๆด้วยทุกคน <laughs> โอ้ตีไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่า3วันก็ไม่พอด้วยโอ้โหเวลาตายแล้วโอ้โหอยากได้จะจัดเลยทำไงดีวะเนี่ย เอ้ยเซ็งเกล <laughs> แล้วผมสู้ได้ด้วยอ่ะทุกคนเลเวล30ผมไม่มีนะผม40ก็ไม่มีนะเอาตัวนี้ไปแทนได้ไหม <laughs> ก็ไม่ได้นะผมอ่ะก็ถือว่า fail ไปนะสำหรับภารกิจนี้นะผมแต่ผมก็ไม่ตัดออกอ่ะทุกคนอ่ะเล่นอย่างอื่นก็ได้วะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาอันนี้ก็แล้วกันมา10ยกนะผมความแค้นมันมีว่ะก็ Indominus Rex เลยเพราะแค้นจัดๆตัวเดียวเนี่ยแหละ ขยี้แม่งให้หมด <laughs> เรียกว่าความแค้นมันเมทุกคนตาย มันก่อนด้วยบ้าที่สุด <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิก่อนก็ก่อนมา โดนเข้าไปนะผมเอ้ย เจ็บจุกนะ เจ็บนิดเดียว <laughs> เจ็บนิดเดียว แกไม่รู้ถึงความแค้นฉันหรอกนี่นะ ฉันจะระบายใส่พวกแก10ตัวทั้งหมดนี่แหละฉันจะขยี้ให้หมดกูนึกแล้วว่าทำไมไม่มีใครทำ <laughs> ให้ไม่ได้อย่างงี้สิมา เอาอย่างงี้ก็ได้เลย1 2เหลือ1นะผมขยี้ให้หมดไม่ให้เหลือไม่ให้ไม่แห่ไป2ตัวแล้วนะผมใจห่างฟาดเน้นๆเรียกว่ายังไม่กัดตัวใดตัวหนึ่งเลยทีเดียวมา48นี่ไม่ได้มีความน่ากลัวมาเลย <laughs> จะขยี้ให้เละ โจมตีมาเด้1 2แล้วก็เหลือไป2นะผมตายโอ้โหป้องกัน2อ่ะเอ้ยไม่ตายเว้ยตัวนี้อึด <laughs> อุ้ยเรายังใหญ่ผมมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเอาจริงนะผม เพราะว่าคอมเล็กมากเลยโจมตี5โอ้โหเจ็บไหมเนี่ยเรา เฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะ400ฝ่าเนี่ย ไม่ได้แล้วเมื่อกี้มันมี7ใช่ไหม1 2 3นะผมแล้วก็เก็บไว้3โอเคมึงตายทีเนี้ย <laughs> เรียกว่าอยู่ไม่ได้แล้วนี่นะเอาเด้ นี่ผมโจมตีแบบผมไม่คิดเลยนะว่ามันจะโค่นผมได้นะเรียกว่าใส่อย่างเดียว <laughs> เรียกว่าใส่อย่างเดียวแต่เราก็ต้องเหลือ stack ไว้มากไงบางทีมันก็เกินจำเป็นนะผมโจมตีเซโอ้โห ยับยับโดนเข้าไปหลายร้อยนะ <laughs> แต่ผมว่าล้มได้อยู่แล้วล่ะโจมตี1นะผมป้องกัน1 2นี่ก็เป็นการป้องกันครั้งแรก <laughs> เป็นการป้องกันครั้งแรกตายนี่นะเอาเด้อ อย่างน้อยๆได้ซูโฮซอรัสไปก็ยังดีนะผมก็เป็นการ์ดทองก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นในนู่นในนี่ได้นะผม นี่แหละป๊อปการที่แกไม่ทำ Indominus Rex มันเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้อย่างนี้เนี่ย1 2 3นี่แหละเป็นบทเรียนโดนก็ไปบทหนึ่งแล้วอุ้ยป้องกัน3ได้ยังไงนี่นะเอาเด้มา มีกล้าบังอาจป้องกัน3ต่อหน้าฉันงี้ได้ไง <laughs> ฉันจะระบายความแค้นใส่แก แกก็บังกล้าบังอาจมาป้องกันงี้ได้ไง1 2 3ป้องกัน1 2เหลือ เป็นสูตรเลยนะผมเอ้ยป้องกัน3อีกแล้ว เอ้ยแล้วมันก็ปั้น stack มาเรื่อยๆนะผมมันมี6แล้วตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว Indominus Rex ของฉันต้องโดนมันขยี้เลยนี่โอ้ยโจมตี3มันป้องกัน3แน่ๆดูจากอาการแล้ว แต่ว่าเราก็โจมตี1 2 3 4นะผมแล้วก็เหลือไป3นี่แน่ <laughs> ป้องกัน3ใช่ไหมนี่นะเอาเด้ลงไปนอนกอง ก็น่าจะหลีกทางไปต้องนานแล้ว เรียกว่าฝางอยู่ได้น่ารำคาญตายซะ <laughs> เอา อย่างนี้ก็ได้เหรอ1 2 3ป้องกัน1นะผมแล้วก็เหลือไว้3อย่างนี้ก็เอาป้องกัน3อีกแล้ววะนี่ใช้สูตรเดิมเลยอ่ะเอ้ย ไม่ธรรมดามี5มันก็ โจมตี2ไง <laughs> โจมตี2ไง เอ้ยโจมตี3เหลือ2ทีนี้ไปบวก4เป็น5ไปเป็น6ไง ช่างมันโจมตี1 2 3แล้วก็เหลือไว้4ไม่สนใดๆทั้งนั้นมึงตาย จะจัดการให้หมดไม่นะ 3,400 ลงไปนอนกองเสียดาย stack เหมือนกันนะเนี่ยเพราะเดามันไม่ค่อยถูกเหมือนกันมันมั่วๆอยู่ <laughs> มันมั่วมันเก็บไว้มี5เลยนะผมโอเคแต่ยังล้มเราไม่ได้เราเหลือเลือดต้อง 2,000 นะผมโจมตี3เหลือ2เอ้ยมันป้องกัน2แน่ๆมึงตาย <laughs> 1 2 3นะผมป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้4กะว่าเก็บไว้ใช้ไม่ตายล้วนๆตายไม่นะถ้าเลเวล1แล้วก็ มาเหลือแค่3ตัวสุดท้ายแล้วนะผมเรียกว่าบ่อยัน <laughs> ตายซะเถอะฉันจะขยี้แกให้หมดเลย สมกับความแค้นที่ฉันได้สะสมมาไว้ โจมตี1 2 3 4นะผมป้องกัน1ก็พอแล้วเหลือ3ตายแน่นอนฉันรู้อยู่แล้วว่าแกจะทำยังไงนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองมี6แล้วสินะ <laughs> แต่แกเหลือ2ตัวเท่านั้น มาให้ฉันขยี้ซะโดยเด ขืนกัดขืนไปก็เท่านั้น ส่งการ์ดพวกแกมาซะโดยดิ เหลือ2ใช่ไหม <laughs> ได้เลย1 2 3แล้วก็เก็บไว้4ไว้ใช้ไม้ตายสูงสุดนะผมโอเคตาย ไม่นะเอาห่างฟาดเหนื่อยใช้มือตบมั่งกันแล้วกันโอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะผม <laughs> ความแค้นที่ฉันสั่งสมมานานจากแพ็คตะกี้ฉันจะละมาบาระบายใส่แกนี่แหละเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยโดนเข้าไป <laughs> ไม่เจ็บสักนิดเลยแค้นมากตายไอ้ GM อย่าอยู่เลยบอทอะไรเนี่ย กวาดล้างให้หมดอินโด ไม่นะรู้จักเจน2ซะมั่งใช้เจน2ก็ไม่ได้นี่แน่เรียบร้อยนะผม ก็ชนะไปแล้วนะจากการระบายอารมณ์ของผมนะผม <laughs> อ่ะก็ถือผ่านไปด้วยดีนะผมแล้วก็ได้การแล้วซูโฮซอรัสนะผม อย่างน้อยๆปลอบใจปลอบฝันหน่อยแล้วกัน <laughs> ซูโดซอรัส ส่วน JW อีก260นะผมแปลว่าไม่มีแพ็คไหนที่ผมตีไม่สำเร็จนะผม <laughs> ก็มีแพ็คนี้แหละแต่ว่าก็มีแพ็คอื่นมาไอ้นี่แหละให้แล้วนะผมอ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับช่วงเวลานี้นะผมก็ถือว่ามันๆขำๆในแพ็คที่เราตีแล้วไม่ผ่านนุ <laughs> ถ้าใครเป็นอย่างนี้บ้างก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กด Subscribe นะผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยแหละ นะ <laughs> ไปจริงแล้วนะผมซีโยเกนทุกคนนะผมแฟนด่ายังเล่นโย <laughs> ไปแล้วไฟ